สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง punpun Channel วันนี้ปันปันจะมาเล่นเกม Roblox ค่ะ แมพมินิเกมหรรษา หรือว่า Epic Minigame นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลย น่ากลัว อันนี้คือเขาจะให้เราปีนไปขึ้นไปข้างบนแน่ๆเลย ไปลุ้นพร้อมกัน ชึบ โอ้โอ้โอ้ ขึ้นใหม่ก่อน โอ้โอ้โอ้ คือน่ากลัวมากแบบนี้ น่ากลัวเสียที่จะแพ้มากเลย ทุกคนจะขึ้นไม่ได้ นี่ เอา โอ้โห ทุกคนแปลว่าปันแพ้ วันนี้ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวมันต้องขึ้นไป อ๋อ ไม่ได้อ่ะ มีสองคนที่ชนะนะคะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ต่อไปนะคะ เป็นคฤหาสน์สยองขวัญ หลอนเลย ชึบ เอา นี่ เอาได้เลย เราจะต้อง นี่ ได้แล้ว เย้ ชนะนะคะ อันนี้คือไม่รู้เรื่องหน้านะ ทุกคนอาจจะบอกว่าปันปันรู้เรื่องหน้าหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่เคยรู้ค่ะ เคยเล่นแต่ไม่เคยจำนะคะ อันเนี้ยแพ้ตลอดเลย สงครามเกียร์เนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะต้องไปหาเกียร์เพื่อเอามาต่อสู้กับเพื่อนๆของเรานั่นเองค่ะ โอเค เกียร์เมื่อไรจะตก ไหนไหนไหน เอ้า ไม่มีเหรอ หายไปไหน นี่ไงนี่ไง จะเอามาฆ่าเพื่อนๆของเรา เอ้าอันนั้นก็มี อย่าบอกนะว่า เขาจะได้ โอ๊ยทุกคนเขาได้ของดี แต่เราเอาเข้ามาสู้กันแน่ แน่ โอเค อะไรเนี่ย โหนี้โหดทุกคน เก็บทุกอย่างอะ เย้1 ใน 3ตอนนี้วันเข้ารอบนะคะ แต่เพื่อนๆที่ไม่เข้ารอบก็ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาเล่นรอก่อนนะ บทขยี้ กลัว ทุกคนอาจจะบอกว่ากลัวแล้วมาเล่นทำไม ใช่ค่ะ กลัวแล้วมาเล่นทำไม เอา เอาเพื่อนตาย เอาทุกคน เพื่อนๆโดนบทตาย sorry เพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแมปมินิเกม เดี๋ยวเราจะไปตอนมินิเกมต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่คือมินิเกมต่อไปของปันปันนะคะ ก็จะเป็น หาทางออกนะคะ เดี๋ยวเรา จะไปเล่นกัน ทุกคน เดี๋ยวปันปันจะใช้อันนี้นะ เพื่อซูมว่าประตูมันอยู่ตรงไหนนะ ตรงโน้นด้านหน้า เดี๋ยวมาไปขึ้นลูกศรไว้ให้นะคะ ทุกคนมันบัก มันตันแล้วนะอ้าว เฮ้ย ไม่ทัน เปิดหน่อยเซ่ อ๋อ อ้อมเร็ว อ้อมเร็ว อ้อม อ้อมไป อ้อมไป โอ้ย ติด ติดเลย เอาเนี่ย นี่ ใกล้แล้ว แต่เวลาเหลือไม่น้อยเหลืออีกน้อยเลย ทุกคนติดตรงนี้อีกแล้ว เบื่อจริงๆเลยติดตรงนี้เนี่ย แล้วก็หาทางออกไม่สำเร็จนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องpunpun Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ